ตอนนี้เวลาประมาณตี 1กว่าแล้วโบเบ้เปิดแล้วแต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะ อันนี้คือผมมาถ่ายช่วงเดือนกันยาปี 63 มันอาจจะเงียบๆหน่อย คนมาหาซื้อของเสื้อผ้าไปขายต่อเนี่ยน้อยมากเลยฮะ โบเบ้เนี่ยเขาจะเปิดขายแบบพร้อมขายจริงๆเลยนะตอนเนี้ย หลังตี 1ฮะถ้ามาช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยร้านยังเปิดไม่หมดสวัสดีครับผมมิสเตอร์โน้ต channel นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้พามาอัปเดตตลาดโบเบ้หลังเที่ยงคืนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เที่ยงคืนประมาณ 5 ทุ่ม 50ตลาดโบเบ้ยังไม่เปิด เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศหลังโควิดนะว่าตลาดโบเบ้เนี่ยที่มันเป็นแหล่งขายส่งเสื้อผ้าใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะ เขาเป็นยังไงบ้างหลังโควิดมาไวไป เขาจะเปิดแบบพร้อมขายจริงๆคือหลังตี 1เนี่ยผมมาถึงก็ประมาณ5 ทุ่มเท่าไหร่อ่ะ 5 ทุ่ม 50ประมาณเนี้ย ต้องรออีกสักพักนึงอ่ะสักชั่วโมงนึงอ่ะเขาถึงจะแบบตั้งร้านเสร็จแล้วพร้อมขายนะราคาเสื้อผ้าราคาส่ง มือหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมือหนึ่งจากโรงงานนะตลาดโบเบ้เดี๋ยวพามาอัปเดตดูโหอันนี้ร้านแรกก็จะเป็นพวก เสื้อผ้าแนวเด็กนะแต่ว่าเขายังตั้งร้านไม่เสร็จไง จะเป็นเด็กเล็กเด็กอ่อนประมาณนี้อันนี้เสื้อชุดเด็กนะเด็กอ่อนเลยฮะ ตัวละ50 บาทแต่ต้องเอา3ตัวขึ้นนะ จะเป็นชุดเด็กอ่อนเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่ จริงๆพ่อแม่ใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยฮะนี่ชุดเด็กอ่อน มันจะมีหลากหลายสีนะคลาสสีก็ได้ฮะตัวละ50 บาทแต่ต้องเอาแบบ3ตัวขึ้น3ชุดขึ้น คนมันจะน้อยๆนะช่วงนี้ฮะ จะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เวลาเนี้ยตี 1นี่คนแน่นแล้วนะ <laughs> ผมรู้สึกมันแบบเว้งว้างไงก็รู้เนี่ยตอนนี้ฮะตี 1:16แล้ว อันนี้กำลังตั้งร้านอยู่ก็จะมีเสื้อผ้าที่เป็นแนวแบบว่าคนทำงานนะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าวัยรุ่นก็มีนะอันนี้ก็จะเป็นแนวผู้หญิงหน่อย ราคาส่งขายยังไงพี่ ฮะ120ต่อตัว3ตัวขึ้นถึงได้120 3ตัวขึ้นนะถึงจะได้ตัวละ120อะ แต่ว่าตามข้างนอกเขาก็จะขายแบบราคาปลีกก็ตกตัวละ190อะไรเงี้ย เนี่ยดูบรรยากาศผมว่ามันแบบเคว้งคว้างมากเลยนะเมื่อก่อนคนเดินเยอะกว่านี้หลายเท่าเลยวันนี้แบบคนน้อยๆเดี๋ยวจะลองเช็คราคาเผื่อถามไว้ให้ นี่ก็จะเป็นรองเท้าจากโรงงานเป็นมือหนึ่งฮะเดี๋ยวลองถามดูว่าเขาขายคู่เท่าไหร่ คู่เท่าไหร่พี่180ราคาส่งหรือราคาปลีก นะอันนี้ราคาปลีก180 บาท มันจะเป็นของใหม่แกะถุงเลยนะคู่ละ180อ่ะเป็นใครที่เป็นสายประหยัดเนี่ยลองมาดูได้เพราะว่ามันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะอันนี้เป็นมือหนึ่งทั้งหมดฮะเป็นรองเท้าแฟชั่นหลากหลายรูปแบบ จะมีหลากหลายเบอร์น่ะเต็มเลยฮะ
ร้านรองเท้าค่ะ ขายถูกมาจากโรงงานเข้ามาดูได้นะคะ มาขายทุกวันนะคะ
ทุกวันตั้งแต่เวลาไหนถึงตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ ถึงตี
ยัน
5ค่ะ
ตี 5เก็บร้านนี่คู่ละ180
ค่ะ
บาทเป็น Made in Thailand เนี่ยฝีมือคนไทยครับผม สนับสนุนคนไทย เนี่ยไปเดี๋ยวไปดูต่อฮะนี่ แท็กซี่เข้ามาได้เลยนะ ซอยนี้เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโคตรเยอะเลยนะนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่มาซื้อเสื้อผ้าตอนนี้เนี่ยเงียบเหงาเลย คือจะมีแต่ร้านค้าแต่ว่าคนที่มาเดินซื้อเนี่ย น้อยหน่อยช่วงนี้ฮะมันเป็นช่วงหลังโควิดอันนี้คือเป็นเดือนกันยานะผมมาถ่ายก็วันนี้ก็ มันก็เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่12กันยาละปี63นะ เนี่ยบรรยากาศมันจะเงียบๆหน่อย ถ้าเกิดว่าคนต่างจังหวัดเวลาจะมาเดินเที่ยวเดินเล่นในช่วงคืนเนี่ยละแวกโบเบ้เนี่ยมันก็จะมีห้องพักรายวันราคาถูกๆนะ400-500เนี่ย เวลาถ้าจะมารับเอาไปขายเนี่ยลองมาดูได้ฮะ ยกเว้นคืนวันจันทร์นะคืนวันจันทร์จะไม่มี จะยาวไปนู่นเลยนะ ยกเว้นคืนวันจันทร์จะไม่มีแต่ว่านอกนั้นก็จะมีแต่ว่าตลาดเขาจะพร้อมขายก็ตอนนู่นน่ะหลังเที่ยงคืนนะมันจะเป็นตั้งแต่เอาตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งยัน6 โมงอ่ะประมาณเนี้ย พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นแบบเดียวอย่างเงี้ยฮะผู้หญิงจะชอบใส่ใช่ไหมถ้าเป็นราคาส่งตกตัวละ130 บาท จะมีหลากหลายไซส์แต่ว่าถ้าเป็นค้าแบบคนละแบบอย่างเงี้ยอาจจะเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นกระโปรงค้ากับกางเกงแบบเนี้ยก็จะตก150 บาทแต่ว่าต้อง3ตัวขึ้นนะถ้าเป็นราคาปลีกก็น่าจะตกตัวละ200ไหมพี่ เดี๋ยวลองดูนะอันนี้ร้านพี่เขาจะอยู่ในซอยฮะ นี่กำลังจัดร้านอยู่เลย นี่กางเกงฮะ ราคาส่งนะตัวละ70แต่ว่าต้อง3ตัวขึ้นมันจะเป็นกางเกงแบบใส่นอนใส่แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าจะใส่สบายนะ นี่ฮะ3ตัวขึ้นตกตัวละ70แต่ว่าก็จะมีสีค้าอยู่เยอะเหมือนกันไปออกมานอกซอยต่อ <laughs> บรรยากาศมันเงียบมากเลยนะมันไม่เหมือนเมื่อปีที่แล้วที่ผมเคยมาถ่ายฮะ แต่ว่าปีนี้ผมมาอัปเดตให้แล้วกันนะหลังโควิดฮะอันนี้รองเท้าก็ จะมีแบบใส่ลำลองใส่อยู่ห้องอยู่บ้านใส่แบบเดินอยู่เฉยๆก็มี คู่ละ90 6คู่ขึ้นนี่ใช่ไหมครับ ตกคู่ละ90 บาทแต่ว่าจะต้องเอาทั้งหมด6คู่ขึ้นนะเราก็จะคะได้ฮะ มันก็จะมีรองเท้าแบบผู้หญิงเป็นหลักเลย ผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาแบบมองว่าคู่ไหนสวยไม่สวยยังไงนะแต่เดี๋ยวจะถ่ายเป็นให้ดูแล้วกันนะ6คู่ขึ้นนะถึงจะได้แบบตกคู่ละ90เนี่ยใบละ50ผมว่าผู้หญิงหลายๆคนน่าจะถูกใจนะมันถูกดีฮะ
ถูกนะลูกนะราคายกลังอันนั้น70
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะ นี่
บาทลูก
อ๋อนี้70เป็นใบใหญ่ 70 แต่ว่าใบเล็ก50
เออใบใหญ่ใบเล็ก
บาท
จ้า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 เอาตัวอย่าง
เนี่ยดู ผมว่าผู้หญิงหลายคนน่าจะชอบแน่นอน
ดูด้วยลูก
เนี่ยร้านพี่เขาก็มันจะมีหลากหลายราคามันจะมีสินค้าทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเนี่ยต้องลองมาดูอะอย่างพวกนี้มันตกใบเท่าไหร่อ่ะพี่ของผู้หญิง150อันนี้คือราคาปลีกทั่วไปใช่ไหม
ส่งให้ก็ลดให้ได้
ฮะ นี่คือตกใบละ150นะ นี่ผมถ่ายเผื่อผู้หญิงนะก็คือแบบ
อันนี้คาดเอวใบละ 100
ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่จะลองมาดูเนี่ยหลังเที่ยงคืนลองมาดูที่ตลาดโบเบได้นะ
100เดียว
มันก็จะมีคำถามโพสต์มาเยอะนะว่าตอนนี้ยังเปิดอยู่ไหมมีที่จอดรถเยอะไหมของยังขายเยอะอยู่ไหมยังมีคนเดินเยอะอยู่ไหมนะวันนี้ก็มาถ่ายอัปเดตให้ดูนะ ก็อย่างที่เห็นนะคนเดินเนี่ยยอมรับเลยว่าน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะน้อยกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะ แต่ว่า ของก็ยังขายเยอะเหมือนเดิมแต่ว่าคนเดินน้อย ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้เวลาเปิดเนี่ยผมรู้สึกว่าร้านเขาจะตั้งร้านช้ากว่าเมื่อก่อนเนาะ ช้ากว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยตีหนึ่งนี่ก็คือแบบพร้อมขายแล้วนะคนเดินเต็มแล้วแต่ว่าตอนนี้ตีหนึ่งร้านยังตั้งไม่หมดเลย แต่ร้านเขาก็เปิดนะ ยกเว้นคืนวันจันทร์อ่ะคืนวันจันทร์จะไม่มีฮะ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็มีหมด แต่ถ้าพร้อมขายจริงๆคือต้องมาหลังตีหนึ่งนะ ถ้ามา5 ทุ่มเที่ยงคืนร้านยังตั้งไม่เสร็จเลย เดี๋ยวดูบรรยากาศคอไว้ก่อนแล้วกันนะก็จะมีทั้งสองฝั่งนะ ตอนนี้ผมเพิ่งจะเดินฝั่งเดียวอยู่ ตัวละ40เดี๋ยวลองดูกันนะ ปีกหรือส่งก็ไม่รู้2 โหลขึ้นไป อ๋อนี่พี่เขาส่งตัวละ40มันจะเป็นเสื้อแนวแบบ ใส่ลำลองใส่เดินเที่ยวเดินเล่นทั่วไปอะ เป็นเสื้อใส่แนวแบบสบายๆหน่อย จะเป็นสีเทาซะเป็นหลัก แต่ผ้าก็ถือว่าโอเคนะผ้าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะใส่แบบไปห้างไปเดินเที่ยวเข้าสังคมได้นะดูลงดูลายฮะ นี่ดูลายผมว่าลายสวยนะ ตกตัวละ55 บาทไอ้ถ้าเป็นราคาปลีกเท่าไหร่นะพี่
เนี่ยครับอันเนี้ย
ราคาปลีก55 แล้วส่งเท่าไหร่นะ
ใช่แล้ว ถ้าส่งฝั่งนี้ได้50พี่
2 โหลขึ้น10 22 ตัว เดี๋ยวลองมาดูร้านนี้ก่อน อันนี้เป็นกางเกงเซลล์70 70ต่อตัวเหรอพี่ อ๋อ3 ตัวถึงได้70
แล้วก็ตัวนี้
กางเกงตัว3 ตัวขึ้นถึงจะได้70ฮะเป็นราคาส่ง เป็นเหยียบขากล้วย เนี่ยเป็นแนวผู้หญิงหน่อยใส่อยู่บ้าน ใส่ขากล้วยขากล้วย นี้ก็ส่งเหมือนกันเป็นชุดนอนผู้หญิงตัวละ80แต่ต้อง3 ตัวขึ้น ชุดนอนชุดทำงานแบบนี้มีหมด อันนี้3 ตัวขึ้นเหรอครับถึงได้50 บาท ครับ ต้อง3 ตัวขึ้นนะถึงจะได้ราคานี้ครับ80 70 50จะมีหลากหลายราคานะเป็นกางเกงขาก๊วยต่างจังหวัดจะเรียกว่าขาก๊วยแต่ว่าในเมืองผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ <laughs> เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นตัวเดียวราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณ70แต่ว่าถ้าเป็น3 ตัวขึ้นก็จะได้เป็นตัวละ50 3 ตัว เนี่ยลองดูฮะมันก็จะมีหลากหลายแบบนะ เป็นกางเกงแบบใส่นอนบ้านหรือว่าใส่ออกไปเที่ยวเนี่ยตัวละ55 60 70แต่ว่าต้อง3ตัวขึ้นไง ถ้าซื้อตัวเดียวผมว่ามันก็ถูกนะแต่ถ้าซื้อส่งแบบ3ตัวขึ้นก็จะยิ่งถูกกว่าเดิมหน่อย
จ้า
50 3ตัวขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะสามตัวค้าแบบได้ค่ะ ต่างแบบต่างราคาค้าได้หมดจ้ะ
3 ตัว นี่ผู้หญิงน่าจะชอบสไตล์นี้ตัวละ50 บาทแต่ว่าต้อง 3ตัวขึ้นนะ
50 บาทจ้า ค้าแบบได้ค่ะต่างแบบต่างราคาก็ค้าได้
โทษนะครับพี่ ผู้หญิงก็จะใส่กันประมาณนี้ผู้หญิง นี่ก็จะต้อง3ตัวขึ้นเหมือนกันเฮ้ยแต่ผ้าหนานะผมจับกางเกงผู้หญิงดูแล้วผ้ามันหนา40 บาทต่อตัวแต่ว่าต้อง3ตัวขึ้น นี่50ปั๊บ
เลือกเลยนะคะ ดูก่อนเลยจ้าแบบเยอะลายเยอะนะคะสามตัวค่ะได้จ้า
ดูกองเสื้อนะดูกองเสื้อนี่จะมี M แล้วก็มี XL
M L XL
<laughs> มี M L XL ฮะตก2ตัวตัวละ100ก็ตกตัวละ50 บาท อันนี้ตกผืนละ60 บาทนะ เป็นผ้าเช็ดเท้าแบบเป็นยางๆใช่ไหม
เป็นยัง
เป็นยางๆฮะกำมะหยี่ราคาต่อผืนอยู่ที่80 บาท
80ไอ้พวกนั้นก็80
แต่พวกนี้ก็80จะเป็นแนวผ้าเนี่ยเป็นผ้า อันนี้80 บาท นี้ก็80เป็นผ้าเหมือนกัน นี่เป็นไงผมไม่ค่อยอะไรกับของผู้หญิงมากนะแต่ว่าเนี่ยฮะนี่เวลาพับมาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรากางออกไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> ผมว่าเนี่ยถ้าเป็นแนวผู้หญิงน่าจะชอบนะมันน่าจะแบบ
เอาห่มแล้วก็เป็นหมอน
มันจะเป็นหมอนก็ได้นะพี่เขาบอกว่าเป็นหมอนหนุนอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเวลาพับเข้าไปแล้วมันจะมีสะพายหลังให้ด้วยฮะนี่คือสะพายหลังแต่ถ้ากางออกมาแล้วเนี่ยเอาไว้ห่มได้เนี่ยมันจะยาวอย่างนี้เลยนะเนี่ยต้อง3ตัวขึ้นไปถึงได้ตัวละ60 บาทปีก100แต่ว่าถ้าเอา3ตัวขึ้นเนี่ยจะได้ตัวละ60ผมว่ามันก็ถูกนะเพราะว่ามันสามารถค้าสีค้าแบบได้แล้วดูลายนะหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสมัยเนี้ยจะชอบพวกแนวการ์ตูนเยอะเลย ผมว่ามันอาร์ตดีนะเนี่ย <laughs> นี่ ตัวละ60 บาทตัวละ60 บาทฮะลองมาดูนะ
ฮาคาตันนะครับ
ลองดูบรรยากาศโดยรวมฮะ เดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อนว่าตอนนี้มันเวลาอะไรเนี่ยโอ้ตี 2เห็นไหม ตี 2แล้วนะตอนนี้ ลองดูบรรยากาศคนมันไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคนที่จะมาเดินซื้อของซื้อเสื้อผ้าไปขายไปใส่เงี้ย อันนี้ที่ผมมาถ่ายเนี่ยอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะเดือนกันยายนปี63ฮะอันนี้เป็นคืนของวันเสาร์นะ อันนี้ก็จะเป็นคลองแสนแสบฮะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันก็จะมีเรือวิ่งผ่านไปผ่านมา ถ้าตรงไปทางนู้นเรื่อยๆจนสุดเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือผ่านฟ้าที่มันจะไปสนามหลวงได้ละแต่ถ้าเกิดว่าใครจะมาโบเบ้ช่วงเวลาธรรมดาปกติเนี่ยก็เนี่ยแหละก็คือจะเป็นโบเบ้ทาวเวอร์เป็นโบเบ้ติดแอร์จะเป็นตึกนี่แหละโบเบ้ติดแอร์ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะมีขายตรงเนี้ยริมน้ำเนี่ยเป็นตลาดโบเบ้กลางวันแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยหลังเที่ยงคืนเป็นตี 1ลงไปจนถึงช่วงเช้าเนี่ยก็คือจะเป็นถนนเนี่ยเส้นตรงเส้นเดียวเลยวิ่งตรงอย่างเดียวเลย อยู่อย่างเงี้ยแหละราคาส่ง ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยหรือว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณสักตี 2กว่าๆแล้ว คนนี่น้อยมากเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ผมพูดเลยนะตอนที่ผมมาถ่ายเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอันนี้ปี63เมื่อปีที่แล้วคือปี62เนี่ยผมมาถ่ายรีวิวเนี่ย โอ้คนเยอะกว่านี้มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงแต่ว่าตอนนี้มันมีโควิดเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงปลดล็อกด้วย แต่ก็ยังดีนะที่เขายังปลดล็อกให้พ่อค้าแม่ค้ายังขายของได้อยู่ ลองมาดูนะถ้าเกิดว่าใครอยู่ในกรุงเทพเนี่ยที่ คอมเมนต์ใต้คลิป EP 1อ่ะตลาดโบเบ้ที่ผมมาถ่ายหลังเที่ยงคืนอ่ะโอ้เยอะมากเลยนะคอมเมนต์เข้ามา โอเคฮะยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทิ้งไว้ผมหน่อยนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูแหล่งที่ขายส่งราคาสินค้ามือหนึ่งต่อนะแล้วก็มันจะมีมือสองแต่ว่าเอาไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วกัน